อ่ะจูกะสวัสดีแมวบางโปนครับ สวัสดีพี่น้องชาวช้างของเรา วันนี้พามาดู ทีมงานพลายทองแท้ครับ พามาดูเด็กชายภูพิงครับ เป็นน้องหละของทีมงานครับผม ตัวเล็กที่สุดครับ เด็กชายภูพิงครับ วันนี้เอามาปล่อยเล่นขี้โคลนครับ ร้อนมาก ครับ เดินมาแล้วครับ นานๆออกทีครับ หญ้าเรามีเพียบเลยครับ เยอะแยะครับผม มีให้เล่นโคลนครับผมตามสบาย ว่าช่วงนี้อากาศจะร้อน มาแล้วครับ มาแล้วนะมา ฮัลโหล พิง นี่เร็ว กินหญ้าอย่างสบายใจเลยครับตอนนี้เด็กชายภูพิง มาอยู่กับพลายขุนศึกครับ หญ้ามีเยอะแยะครับผม ช่วงนี้ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องหญ้าครับ ที่ชลบุรี มาแล้วครับมามาเร็วเล่นน้ำเร็ว อันนี้เร็ว มาแล้วครับมาแล้วครับ เล่นอย่างสบายใจเลยครับเริ่มเป็นหนุ่มแล้วครับ ปีหน้าก็ใส่ที่นั่งได้แล้วนะครับรับแขกได้แล้วครับเด็กชายภูพิงของเรา อายุตอนนี้ได้ประมาณหกห้าปีกว่าครับ มาแล้ว งาครับดูงาก่อนนะครับพี่น้อง ดูงาเขาก่อนนะครับเด็กชายภูพิงในทีมงานพลายทองแท้ของเราครับ เป็นช้างที่ตัวเล็กครับในทีมงานตัวเล็กที่สุดครับ มาแล้วครับอืม จะมาเล่นน้ำครับเขาร้อนครับ หญ้าก็มีเยอะแยะเพียบครับผูก ผูกโซ่ยาวครับ อ่า เล่นขี้โคลนครับเป็นน้ำไหลครับไม่ใช่ เป็นน้ำตัวนี้มันไหลทั้งปีครับผม ไม่มีการนิ่งถ้าฝนแรงๆก็ไหลแรงมากครับ ท่วมแถวนี้หมดเลย มันไม่ใช่เป็นน้ำที่ว่าจะสกปรกเพราะว่ามันเป็นน้ำที่ไหลผ่านตลอดครับผม ที่เราจะให้ช้างเล่น ครับ ถ้ามันเป็นน้ำนิ่งก็ไม่กล้าให้เล่นครับแต่นี่น้ำมันไหลตลอด ไหลทั้งปีครับไม่มีวันหมดน้ำตัวนี้ ครับครับเขาก็เล่นน้ำอย่างสบายใจเลยครับผมหญ้าเขาก็มีบนหัวเขา เออครับมีการเล่นครับ <laughs> สบายใจสบายใจครับว่า อ่า ชายภูพิงนี่มาอยู่กับเราได้สองปีกว่าแล้วครับผม ก็ไม่ได้ทำอะไรครับ เขาเป็นเสือนอนกินครับ กินเล่นนอนครับผม ดูงาครับดูงาช้างอายุแค่ห้าปีงาใหญ่ครับ ประมาณเท่าขวด ขวดเหล้าขาวเล็กครับผม ขวดเหล้าขาวขวดเล็กได้อยู่ครับ อืมเล่นน้ำสบายใจเลยครับ นี่ อืม อืมดูครับดูงาเขาครับ ที่แถวนี้มันหญ้าดีครับ อาหารการกินดีมากครับผม แล้วเขาเขียว สบายใจครับนอน ครับ ช้างถ้าเราอยากให้ดีเราต้องปล่อยให้เล่นโคลนครับเล่นโคลนเล่นน้ำ บ้างไม่ใช่ว่าเราจะผูกเขาทิ้งไม่ให้เขาเล่นโคลนเล่นน้ำมันก็ไม่ได้ก็เหมือนคนครับก็ได้ถูตรงถูตัวถูเหมือนกับเขาถูสบู่เลยครับถ้าเขาถูดินถูอะไร เขาก็กำจัดเหากำจัดเห็บ ฆ่าชงฆ่าเชื้อไปในตัวเขาเลยครับผม การเล่นโคลนเล่น น้ำ เขา จะเป็นแบบสบายตัวเนื้อสบายตัวครับผมการเล่นโคลนการเล่นน้ำเพราะว่ามันร้อนเราก็ได้ฆ่าเห็บฆ่าเหาไปเรื่อยๆด้วยภายในตัวของเขาเอง นะ เล่นสบายใจ ฝนตกมาน้ำจะเต็มนี่หมดเลยน้ำจะท่วมถึงตรงนี้หมดเลยครับ ท่วมถึงข้างบน ตรงนี้ก็ซัดไปหมดครับผม อืมครับ ครับผม สบายใจครับ ฝากติดตามด้วยนะครับกับช่องทาง YouTube พลายทองแท้มังกรทองครับผม ครับ ฝากติดตาม กดชมกดดูได้นะครับผม มีงานมีการเรียกใช้เราได้ครับทีมงานพลายทองแท้ รับส่งสับปะรดทั่วราชอาณาจักร รับจ้างบรรทุกช้าง รับแห่งานพิธีต่างๆครับ จะเป็นงานโชว์เล็กๆน้อยๆเราก็รับครับราคาไม่ต้องพูดถึงครับ โทรมาปรึกษาเอาชุดไหนมีหลายขนาดครับ มีราคาแบบ ขนาดกลางขนาดเล็กขนาดใหญ่ มีราคาจะเอาแบบไหนเรามีเราจัดให้ครับผมกับทีมงานพลายทองแท้ของเรา ครับอ่าเขาเล่นสบายเนื้อสบายตัวเขาก็จะขึ้นไปกินหญ้าครับตามปกติตาม ที่สบายใจกันเลยครับผมเนี่ยมีเสียงด้วยนะครับ ช้างตัวนี้อนาคต ไกลมากครับเพราะว่าอนาคตเขาอาจจะขึ้นตัวเมียเพราะว่าตัวนี้ กำลังผูกกับพี่สาวเขาเขาจะกระโดดขึ้นเลย พอดีพี่ไปอยู่คนละที่ครับก็เดี๋ยวก็จะมาอยู่ด้วยกันจะไปรับมาอยู่ด้วยกันครับ เพราะว่าช่วงที่นี่มันช่วงนี้ไม่ค่อยมีงานครับผม ก็จะได้รับมาอยู่ด้วยกัน ตอนนี้อยู่ที่นี่ในทีมงานทองแท้ของเราตอนนี้มีอยู่เก้าตัวครับผม อยู่ที่เขาเขียวเหลืออยู่สามตัวครับ ไปอยู่ที่ ฤาษี เจ็ดตัวเอ้ยสิบตัวครับทีมงานเรามีสิบตัวอยู่ที่ฤาษี ฤาษีเจ็ดตัวอยู่นี่สามตัวครับผม ครับสบายใจครับผมขอบคุณครับฝากติดตามชมด้วยนะครับผม กับทีมงานพลายทองแท้ของเราสวัสดีครับ